เธอห่วงเราไหมอ่ะ ห่วงไหม
น้องข้างอะไรอ่ะ
ฮะ
น้องเป็นอะไรกลัวโดนตีเหรอ
น้องมันเล่น
บุคคลโคตรจะแจ็คพอตรวมวันที่เลวร้ายของบุคคลที่จะบอกว่าโชคร้ายหรือเปล่าไม่รู้
ดีใจพอเล่นด้วย
ต้องไปดูกันเอาเอง ถ้าอยากดูคลิปวิดีโอนี้นะคะฝากกดไลค์เป็นกำลัง
เออไฮโซ
สวัสดีครับทุกๆคน สาวๆวง Blackpink นั้นเรียกได้ว่าถึงแม้ใน MV พวกเธอจะดูเท่ดู fierce ขนาดไหน แต่ถ้าทุกคนได้ไปดูเบื้องหลังในการถ่ายทำเนี่ยจะเห็นได้ว่าพวกเธอนั้นแตกต่างกันอย่างมากใน MV ใน MV นะครับถึงแม้พวกเธอจะดูดุดันดู fierce ดูเท่ขนาดไหน
ก็
แต่เมื่อไหร่ที่ผู้กำกับสั่ง cut หรือว่าไม่ได้ถ่ายแล้ว
หืม
พวกเธอทั้ง 4 คนก็จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่า character ของพวกเธอนั้นไม่เหมือนใน MV เลย วันนี้นะครับแอดมินก็เลยจะมาทำคลิป MV กับความเป็นจริงของ Blackpink ซึ่งแอดมินจะพาไปดูนะครับว่าใน MV ที่พวกเธอถ่ายดูเท่ๆดูสวยๆเนี่ย เบื้องหลังการถ่ายทำของพวกเธอนั้นเป็นยังไงกันบ้าง จะแตกต่างกับใน MV แค่ไหนไปดูกันเลยครับ อ๋อแล้วก่อนจะไปนะครับแอดมินขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนกดติดตามกันนะครับ ตอนนี้แอดมินมียอดผู้ติดตามเกิน 90,000 แล้ว ใครที่ยังไม่กดติดตามก็สามารถกดติดตามได้นะครับ แต่ช่วงนี้แอดมินก็ขออภัยด้วยนะครับที่แอดมินไม่ค่อยได้ลงคลิป พอดีว่าช่วงนี้แอดมินงานค่อนข้างยุ่งนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่า
โอ้ย
เอาละครับเปิดมาด้วยฉากของพี่จีซูเลยแล้วกัน
โทรศัพท์ล่นเลย โทรศัพท์ล่นเลย
ฉากนี้นะครับพี่จีซูต้องยืนอยู่ท่ามกลางน้ำ
โทรศัพท์ล่นเลย
และไม่ใช่แค่น้ำอย่างเดียวนะครับ ดูเหมือนจะมีสายฝนด้วย และพี่จีซูได้ให้สัมภาษณ์ไปด้วยว่ามันหนาวมากๆ ตอนที่ถ่ายทำเบื้องหลังก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็นแหละครับ พี่จีซูนั้นดูหนาวมากๆ แต่พอเมื่อเริ่มถ่ายนะครับพี่จีซูก็จะกลับมาโหมดเดิมได้ปกติเลย เธอนั้นสามารถเก็บอาการโดยดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าความจริงมันจะหนาวมากๆ ยอมในความเป็นมืออาชีพของพี่จีซูเลยนะเนี่ย มาที่ฉากต่อมานะครับเป็นฉากในเพลง Love Sick Girl เหมือนกัน ฉากนี้นะครับเหมือนสาวๆมารวมกันอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
อ๋อโน
เหมือนมาเล่นด้วยกันนะครับ แล้วก็โยนของกินไปโยนของกินมา ส่วนตัวนะครับแอดชอบฉากนี้ใน
อ๋อโนจักรจี้
MV นี้มากๆ มันดู feel good ดี มันให้ feeling เหมือนสี่สาวแบล็คพิงค์เป็นวัยรุ่นเมืองนอกที่ออกมา
จักรจี้
hang out ด้วยกัน
อ้าจักรจี้
แต่พอมาดูเบื้องหลังการถ่าย MV นะครับดูเหมือนสี่สาวแบล็คพิงค์จะโฟกัสกับการ